วันนี้พี่มาดึงหน้ากับหมอพีพีที่ Someko ค่ะ สามเดือนก็จะหกสิบแล้วค่ะ
วันนี้ก็จะดึงในส่วนของบริเวณขมับนะครับ บริเวณหน้าส่วนกลางส่วนล่างแล้วก็ดึงคอนะครับ
รู้ว่าคุณหมอเนี่ยทำให้คนอื่นมาสวยแล้วก็อยากจะให้ทำให้เราดูดีขึ้น สวยขึ้น สาวขึ้น กังวลจริงๆคือถุงใต้ตาพอเราเริ่มมีอายุเนี่ยค่ะถุงใต้ตาไขมันจะเยอะอันนี้มันก็เลยทำให้เป็นร่องตรงร่องจมูกกับร่องน้ำหมากมันเริ่มเป็นร่องเยอะขึ้นก็เลยเกิดความกังวลค่ะ
สำหรับเคสนี้นะครับปัญหาก็คือใบหน้าเนี่ยตกนะครับหน้าดูมีอายุจากที่ใบหน้าตกทำให้เห็นร่องน้ำหมากร่องแก้มเนี่ยชัดนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของใต้ตาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีถุงใต้ตาด้วยทำให้ดูมีอายุนะฮะที่คอก็ดูมีคอที่หย่อนนะครับหมอสามารถจับหนังออกมาได้เลยนะครับคือสิ่งที่จะทำก็คือดึงหน้ายกกระชับหน้านะครับเพื่อให้ใบหน้าที่ตกนะครับก้อนไขมันที่ตกหรือว่าหน้าที่ตกแล้วก็ร่องต่างๆเนี่ยจางลงส่วนส่วนที่ตกก็จะถูกยกขึ้นไปให้อยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับตอนนี้ก็จะดึงในส่วนของบริเวณขมับนะครับบริเวณหน้าส่วนกลางส่วนล่างแล้วก็ดึงคอนะครับถุงใต้ตาเนี่ยก็จะลดลงหรือหายไปหรือว่าดู smooth ขึ้นกับหน้าที่กำลังจะขึ้นมานะครับบริเวณคอเนี่ยหมอก็จะดึงคอให้กระชับมากขึ้นเวลามองจากทางด้านข้างเนี่ยเห็นว่าคอเนี่ยเป็นคอที่ชัดเจนขึ้นดึงหน้าทุกชั้นนะครับก็คือชั้นกล้ามเนื้อคือเข้าไปดึงชั้นกล้ามเนื้อให้ตึงก่อนหนึ่งชั้นแล้วก็จะมาดึงชั้นผิวหนังให้ด้วยนะครับหนังที่หย่อนที่เกินก็จะตัดออกไปทำให้หน้าเนี่ยตึงนะครับ
หลังดึงหน้าครบหนึ่งเดือนกับคุณหมอพีพีที่ Someko Clinic ดูใกล้ๆเลยว่าริ้วรอยเนี่ยร่องน้ำหมากอะไรต่างๆเนี่ยหายไปจริงๆนะทุกคน และนี่นะคะคือแผลดึงหน้าของพี่คริสซี่นะครับโอ้โหแผลแบบจางแทบจะไม่เห็นแล้วนะคะว่าตอนนี้ว่าเคยดึงหน้ามานั่นเองแผลเนี่ยคุณหมอจะซ่อนอยู่บริเวณตามไรผมนี่นะคะแถมแบบเพิ่งหนึ่งเดือนเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้รับรองได้เลยว่ามันจะยิ่งจางมากกว่านี้แล้วก็จะยิ่งแบบดูไม่ออกเลยว่าเคยดึงหน้ามานะครับทุกคน
เห็นผลลัพธ์แล้วก็คือพี่ว่ามันคุ้มเนาะกับการที่เรามาทำ
อืม
สามเดือนมานี้ดูแลตัวเองยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ ก็ทำตามที่คุณหมอบอกเลย กิจกรรมอย่างอื่นก็ปกติ เป็นคนชอบออกกำลังกาย พอช่วงเวลาที่คุณหมอบอกว่าสามารถออกกำลังกายได้ก็ไปออกกำลังกายปกติ แผลก็ให้คนอื่นดูเขาชมนะว่าแผลแผลสวยอะแผลดีแล้วก็ไม่ไม่มีรอยนูน